โอ้โหคุณก็ให้มาป้ายเดียวจริงๆนะครับ ไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันโผล่มาแบบว่าเอ้ย2ป้าย3ป้าย
คือป้ายเดียวจริงๆครับ การันตีก็การันตีมันซะจริงๆโอเคต่อ
เลยครับ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับ เอ้ย งานนี้ครับ โอ้โหเปิดเลยครับ ถ้าทางจากการเดิมนะทุกคนนะครับไม่พ้นแล้วครับผมงานนี้ นี่ครับชิ้นส่วนหมดเลยนะทุกคนโอ้โห นะครับไม่มีสิ่งแปลกปลอม ใดๆทั้งสิ้นครับ มันเป็นอะไรที่บริสุทธิ์มากๆครับผม มันเป็นชิ้นส่วนที่บริสุทธิ์เหลือเกินครับไม่มีอะไรเจือปนเลยครับผมเฮ้ย ให้ตายเถอะ ปั๊บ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 เลื่อนหน่อยไม่เป็นไรละมาเปิดตรงท้ายครับแต่ก็เปิดอัตโนมัตินะทุกคน แวบ โอ้โดนบ่นไปรู้สึกว่าจะเข้าท่าครับได้มา2ป้ายนะก็เป็น เคสิโพสนะครับเคสโพส แล้วก็เป็นสไปร์ นะครับชื่อน่ารักเนาะสไปร์ นะครับก็ไม่ได้อย่างอื่นเลยนะครับผมก็ได้แต่พวกนี้นะ แล้วก็มีปืนใหม่อย่างเฮอริเคนมา 1,000 ครับผม <laughs> นะครับ อยากจะประชดอยากจะอ้วกนะครับผม <laughs> อย่าไปพูดอย่างนั้นสิคือสำลักความสุขครับผมโอ้โห อันนี้ผมอยู่อันนี้ตกลงผมอยู่ที่สระบุรีหรือผมอยู่แถวชลบุรีหรือว่า แถวสมุทรปราการครับรู้สึกมัน เค็มๆร้อนๆยังไงพี่กล เปิดต่อฮะ อ่ะมาแล้วครับผมเจสตัสครับผมนะ1กระบอกครับ10กล่องนะครับผมทุกคนดูได้เลยนะชิ้นส่วนเนี่ยอื้อซ่านะครับแล้วก็ จะมีของเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยป้ายเดียวครับผมนะ ก็10กล่องก็1อันนะครับผมก็ลองดูครับ ว่าเป็นยังไง นะครับตอนนี้เหลืออีก40กล่องฮะไปเรื่อยๆครับผมนะไปเรื่อยๆนะครับเอาให้มันรู้กันเลยนะครับเอ้ยเหมือนเดิมครับโอ้พระเจ้า สงสัยจะให้ใช้ปืนใหม่นะครับผมมันเป็นเจตนารมณ์ที่ดีนะครับเขาอยากให้เราได้ใช้ปืนใหม่นะเพราะปืนที่อยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับซีซั่นหน้านั้นเขาจะ nerf กันไปแล้วนะทุกคน <laughs> เขาก็เลยอยากให้ใช้ปืนใหม่ๆกันทุกคนแต่ต้องเก็บแบบนานๆหน่อยนะ ต้องขยันเก็บนานๆนะแบบคือต้องซื้อเยอะๆนะครับ เราต้องเติมเยอะๆนะครับมันถึงจะได้มานะทุกคน <laughs> พิจารณานะครับผมฟังอะไรเข้าไปแล้วก็โปรดกรุณาพิจารณาให้ดีนะครับผม ให้มือของเรานั้นสัมพันธ์กับตังในกระเป๋าด้วยนะทุกคนเฮ้ยไม่งั้นแล้วก็ อาจจะได้กินมาม่านะทุกคนเฮ้ยมาม่า นี่ครับเปิดไปเรื่อยๆฮะไม่รู้จะพากอะไรเลยนะทุกคนเพราะว่ามันเหมือนเดิมหมดเลยครับนะครับ ให้ตายเถอะครับผมมันเหมือนเดิมครับจะทำเสียงตื่นเต้นไปมันก็ไม่มีอะไรจะให้ตื่นเต้นนะทุกคนโอ้โห นะครับ ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปิ๊บ ปั๊บแป๊บปุ๊บปุ๋งปุ๊บปุ๋ย เฮ้ย20 กล่องสุดท้ายทุกคนไป นะครับในภายในนี้มันจะมีการันตีนะทุกคนเนี่ย โอ้มันก็ขึ้นมาตั้งหลายป้ายนะป้ายเหลืองเนี่ยแล้วผมขอกดนะขอกดทุกคน อยากรู้จังเลยว่าทำไมมันไม่ขึ้นให้มันหลายป้ายหน่อยมันขึ้นมาทำไมว่าป้ายเดียวกดอันแรกเลยครับ อันสองฮะ ไม่ได้เลยเฮ้ย นี่ครับได้มาแล้วลาบลี่ไม่รู้ว่าเป็นการันตีไหมกดต่อเลยครับชิ้นส่วนครับ ข้ามไปป้ายหนึ่ง ชิ้นส่วนฮะข้ามสองป้าย แม่งครับชิ้นส่วนอีกครับผมปึ๊บ หนีไม่พ้นครับอีกสักป้ายไหมเฮ้ย โมดูลมันหายไปไหนโอ้โหให้ตายเถอะ โอ้โห Ripper ยัง มีชิ้นส่วน Ripper มาอีก 5,000 อีกทุกคน คือ ไม่โดนเลยครับผมกดยังไงก็ไม่โดนนะทุกคนนะครับไป เดี๋ยว10 กล่องนี้จะกดอีกครับให้รู้ไปมันจะไม่โดนก็ให้มันรู้ไปเลย นะครับจะโดนหรือไม่โดน เนี่ยขึ้นมาตั้งหลายป้ายนะสีเหลือง นะครับเปิดอัตโนมัติก็ไม่เข้านะครับกดเองก็ไม่ได้ ตกลงจะทำยังไง เปิดอันที่2ครับอันแรกไม่เปิดด้วยงอนอันที่3ครับ อันที่นี้ครับ ชิ้นส่วนรัวๆเลยทุกคน250ด้วยนี่ครับมันเหมือนบังคับมาแล้วนะครับว่าจะมีป้ายเหลืองอยู่แค่เดียวเดี๋ยวดูนะชิ้นส่วนครับ โอ้ 1,000 ครับ ก็ดีขึ้นมานิดนึง 5,000 ครับดีขึ้นมาเยอะเลย เฮ้ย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 ทำไปเล่นไปทำไปเล่นไป เหลืองเหลือง มึงจะไม่ให้เลยเหรอเหลือง เฮ้ยกดเองไม่ได้สีเหลืองเลยทุกคน <laughs> เวรกรรมหนักกว่าเก่าเข้าไปอีกนะครับโอเคครับผมตามนี้ฮะ สรุปกันได้เลยนะครับผมนะครับว่า นะครับ เหมือนเดิมฮะ แล้ว127กล่องเนี่ยมันไม่ใช่รถเกลือธรรมดานะทุกคนมันรถพ่วง3คันนะครับผมที่ไม่ได้นัดหมายนะครับ แล้วก็วิ่งมาชนกันอยู่แถวหน้าบ้านผมนะทุกคนโคตรของโคตรเกลือเลยครับผมพิจารณาเอาครับผม <coughs> เสียงแหบเสียงแห้งกันเลยทีเดียว <coughs> ขออภัยฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปทบทวนกันหน่อยครับผมว่าผมได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้างนะสำหรับกล่องแรกครับนะงานนี้เปิดให้เพื่อนได้รับชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ตัดสินอกสินใจกันให้ดีครับนะใครจะทำอะไรก็นะดูเอานะครับตัวอย่างก็มีให้เห็นแล้วนะครับ นี่ฮะได้ของมาทั้งหมดนะครับที่เป็นชิ้นส่วนนะครับตั้งแต่มีกิจกรรมที่แล้วมานะครับตอนนี้ปืนครบแล้วนะครับ ก็หลายกระบอกอยู่ครับไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะทุกคนอันนี้ทำกิจกรรม <laughs> ไอ้ปืนความร้อนนี่ไม่เกี่ยวนะทุกคน อันนี้จากกิจกรรมอื่นนะครับ นี่ครับก็ได้มาอันนี้1กระบอก2กระบอก อันนี้2กระบอกก็เป็น3 4อันนี้2กระบอก5 6อันนี้7 8 9 10 11 12ครับแล้วก็มีเชสตัสครับอีกไม่กี่ชิ้นส่วนนะครับตอนนี้ก็จะมีปืนที่ผมยังไม่ได้เบิกออกมาใช้หรือยังไม่ได้กดรวบรวมมาใช้ก็อีก10กว่ากระบอกนะก็ตามนั้นแหละครับคาไว้เงี้ยเอาไว้ขายนะทุกคน กดมาก็ขายเลยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับคงจะสนุกสนานกับการเปิดกล่องในครั้งนี้นะทุกคนเรียกได้ว่าตอนแรกๆก็ดูดีครับเปิดไปเปิดมาก็อย่างที่บอกฮะ รถพ่วงนะครับบรรทุกเกลือ3คัน ไม่ได้นัดหมายกันเข้ามาครับพุ่งชนหน้าบ้านผมครับผมโอ้โหท่วมเลยครับยันเสาไฟฟ้าเลย เต็มเหนียวกันเลยนะครับ เพื่อนๆที่ถึงเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับโอ้โหเล่นซะ20เกือบ20นาทีกันเลยทีเดียวนะโอ้โหไหนๆก็จะ20นาทีแล้วไม่จบง่ายๆฮะเปิดมันตรงกลางอีกทีดีกว่าครับผม อีก10กล่องไปเลยนะเอาให้มันครบ20นาทีครับผมเปิดฮะมี4กล่องเปิดเศษครับ1กล่องก่อน ไหนๆก็เกลือแล้วจะรอทำไม นี่แหละครับผมนิสัยการเปิดกล่องของผมนั้นโอ้โห พอเปิดตรงกลางปุ๊บคิดถึงหน้าพวกพ้องครับผมโอ้พระเจ้าขวาสุด ไม่มีคำบรรยายอ่ะน้องเชิญ ครับเชิญเข้ามาร่วมกวนกันต่อครับ ดูซิว่าเราจะได้คนขับเป็นใครนะทุกคนเอ้ย โอ้พระเจ้าไม่ใช่กดขวาสุดคงไม่ใช่คนเดิมนะเอาที่ดีกว่านั้นอีมูกิครับเห็นป่ะบอกแล้วขวาได้ทุกคน นะขวาได้ครับขวาได้ว่ะ กดขวานี่ได้ครับนะขวาดีครับขวามาดีตรง เฮ้ย ขอพี่ใส่หมวกนะขอพี่ใส่หมวก โอ้ยโดรน เฮ้ย อยากได้พี่ใส่หมวกอะครับ อ่ะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิดเดียวๆแบบสุดท้าย เอ้ย เอ้ยเอาอะไรดีอะ ชุดสีแล้วกันนะขวาสุดชุดสีเอ้าได้โดรน นะครับ อย่างว่าแหละ เรากำหนดว่าอยากได้นู่นได้นี่มันจะไม่ค่อยได้นะทุกคนมา10กล่องสุดท้ายครับตรงกลางนะคือไม่มีอะไรจะพูดดูรางวัลนิดนึงปลอบใจครับของ limited เป็นตัวตัวครับหุ่นยนต์ นะครับ ดูซิว่าผมจะได้ไหม10กล่องสุดท้ายครับกดเลย ปึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ ไม่ค่อยเห็นอะไรครับจะพิบปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บแต่เดี๋ยวจะเปิดแบบอัตโนมัติไปเลยฮะ5 4 3 2 1กดครับ ปึ๊บ มองไปทางซ้ายสุดนะฮะ มีไครซิสแล้ว1ตัว โดนชายนะครับคนขับนี่แบบ1 2 3 4ตัวครับแล้วซ้ำ2ตัว ค่อยๆเลื่อนนะฮะ ปึ๊บ พี่ใส่หมวกกันมาด้วยครับผม อย่าพอเหอะอย่าตามไม่เลย ใครมา ฮึบโอ้โหแองเกิลทุกคน ยังมี อีกป้ายหนึ่ง อีกป้ายหนึ่งอะไร อะไร โอ้ ว้ายเรียบร้อยครับใบอุ้ยกดผิด ได้มาแล้วฮะไอ้พี่ไม่ใช่พี่อย่าแย่งซีน Baihu Lynx ครับผมโอ้โห ตามหามาหลายรอบเหลือเกินไอ้น้องเอ้ยทำไมได้เที่ยวนี้พี่คงไม่ได้อีกแล้วละมั้งเนี่ยสุดท้ายครับผมก็ได้ Baihu Lynx มาอยู่ในครอบครองเสียทีครับผม20 นาทีนี้ไม่เสียเปล่าครับต่อให้มีเกลือเต็มบ้านเกลือนั้นก็มีประโยชน์กับทุกคนสามารถเอาไปฆ่ามาลงแมลงทำกับข้าวทำอาหารได้นะ <laughs> เปลี่ยนเลยทีเดียวเกลือนะยังมีประโยชน์ครับผม ตามนี้ครับผมในที่สุดผมก็ได้ Baihu Lynx แล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมแบบยาวนานมาจนถึง20 นาทีเลยเนี่ยนะครับโอ้โห นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวผมไปดู Baihu Lynx สักหน่อยนะเฮ้ย bye bye สวัสดีครับผมรักทุกคนเหมือนเดิมนะเกลือไม่เกลียวนะครับผมเกลือไม่เกลียวเฟี้ยวได้เหมือนเดิม bye bye สวัสดีครับ